Go Thailand มีบริการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ Certificate of Entry แก่ผู้เดินทางเรียกกันสั้นๆว่า ซี โอ อี ซี โอ อี เป็นเอกสารสำหรับผู้เข้าเมืองทุกท่าน พึงต้องกรอกและนำส่งสถานทูต เพื่อขอใบ ซี โอ อี ในการเดินทาง มิเช่นนั้นท่านจะเดินทางเข้าเมืองไทยไม่ได้ ในการสมัคร ซี โอ อี ท่านต้องผ่านกระบวนการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เข้ากรอกข้อมูลสมัครในระบบ Enrollment ของ Go Thailand Travel Platform สอง เมื่อเสร็จแล้วท่านต้องจัดทำแผนการเดินทาง Travel Plan สาม ท่านสามารถเข้าไปเลือกใช้บริการ Travel Service ในการเลือกจองสายการบิน สี่ ท่านสามารถเลือกจองโรงแรมประเภท เอ เอส คิว ที่ท่านต้องการใช้ ห้า ท่านต้องเลือกซื้อประกันภัยเดินทางโควิดที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วโดยคณะกรรมการประกันภัยในวงเงิน หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ ข้อมูลสายการบินโรงแรมประเภท เอ เอส คิว และการซื้อประกันภัยเดินทางโควิดจะถูกยืนยันเข้าสู่ระบบของกระทรวงการต่างประเทศ เพียงเท่านี้ท่านก็จบขั้นตอนการสมัครใช้ Certificate of Entry